โอ้ ไงไงไงตัวนี้ไงไง นี่
ไอ้เว้ย
เอ๊ะกล่องดีเด้อเพิ่นเอาดูเต่าเขาจะจับเดี๋ยวทุกคนเหรอโอ้ my gas โอ้ย หัวแตก
สองถุงบ่สองใจด้วยครับไป
ใส่ของไว้ใส่ของ บ่ได้จ้อย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้จะมีแห้งหอมแบบนี้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่บาท
ยังยัง ยังอีก พี่บ้านก็ได้ โอ้ย
เสือแม่อย่างเดียว เฮ้ยไปดิ
พี่ละมือว่าเฮ็ดหยังไม่ได้แนวสิ สวีดัสสวัสดีพี่น้องปองไปสู้คูสู้กันครับ พบพอกับสโมสรฮ่มดู่ยูไนเต็ดอีกแล้ว มื้อนี้คือเก่าสูบสะสะหน่วยนี่ราคาห้าร้อยบาทนะครับผมติดอยู่กับติดอยู่กับน้องเก่านั่นแหละน้องที่เขาเพิ่งจะสูบไป เมื่อนี้เขาได้เลิกดีมาสูบแล้ว นะครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมบรรยากาศการจับปลาแล้วก็ไปเบิ่งกันว่าห้าร้อยบาทเขาสิมี กำไรคือน้อง สองพัน บาทบ่นะครับ ไป สภาพสะห้าร้อยบาทครับผมสภาพแบบเพิร์จัดนะ มื้อนี้มีตัวจวบนำเด้อ <laughs> แล้วมื้อนี้เขามีเซียนเต๋าบ่ครับ กลับมาแล้ว หลังจากหายหน้าหายตาไป ตอนนี้ ขั้นตอนการขวาดน้ำ แล้วก็ฮือผักบุ้ง นะครับ เดี๋ยวเจอกัน ตอนลงไปเก็บปลา โอ้เสียบักเต้าสะท้อนเสียงดีขนาดปะ
หมดลูกวะ
น้ำเมาไม่เต้า มันบัดบ่เตามันบัดคือ ติดผ้าเนาะ
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
เสียนเต๋าเสียนเต๋า ของของของ <laughs> เสียนดาวมาแล้วครับวันนี้ วันนี้สมาชิกเขามีเยอะแยะมากมายไกลกอง มาจำให้พี่น้องป่องไปได้เบิ่งไงนี่
โตแน่นอน
อะไรมาเลยหอม เขามุงเป่าเลยหอ
นี่ครับพี่น้อง
หัวประคอบ่ได้
แรง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs> โอ้
มีอีกอยู่บ่
ลาด้า คือหนาเมื่อนั่น
อันนี้อันนี้นี่ขวาขวาขวา ขวาขวา เออแถวๆละมันมาเมื่อกี้นี่ ลึดลึดดีแท้วะ โอ้ ไงไงไงตัวนี้ไงไง ไปแล้วลูกน้ำอีกแล้ว
เอาปลาไปล่างแถว
สุดยอด
ดูดิเรียกบอลบอกเลยล่ะ ทางกิโลดูดิ
บักตี้บักบักบักตี้จ้องเนี่ยตัวนี้ มันเสียวมันเสียว นี่
ไอ้บุรี
ฮะ ใครอยู่คือ คือเถอะวะเสี้ยนโต คักคักเว็บมันนี่ เห็นยังก็คือคัก
อู้ตีได้เลยในงานอะไร ไม่ความเลยอะไร งานเขาเรื่องเขาอยู่ดี
ปลาละมีอยู่ครับผมแต่ว่าอุปสรรคคือ ขี้ต้ม มันหลายคือกันกับน้องเมื่อกี้แหละ ลงน้ำละคือตัวจวบ เป็น อี พี ที่เอาเอาผู้เฒ่ามาขา ที่อีกคือเก่า ส่วนมันก็เฮ็ดน้ำหัวกะโหลกดีดีเด้อเพิ่น อันนี้ไปใส่อยู่
อยู่เบื้องหลัง ที่อยู่ห้อยเป็นรอไป
เปียเปียเปีย พอแล้ว นางเห็นปลาคอตัวนั้นบ่น่ะ จัดการดู
ไหนวะเนาะ เป็นไงเป็น อ่ะว้าว
เว้ย เสียนเอียงลงไปจังซี่ โอ้ย ใกล้ชิดติดขอบสนาม พึบพึบพึบ ส่งใจไป
เจม เจม เราปรุงให้แม่ เวลาพอสนใจมาลงมาน้ำกันบ่ครับ
หืม
สนใจมาลงน้ำกันบ่ครับ
โอ้
เรื่องมันสิ
ทางเนี่ยต้อง
แล้วพวก
ตัวไหนหาหมูลำรถ
เนี่ย
คืออยู่เตาถือปากถือมีดคืออยู่
เออหัวผ้าเก็บปากแดงก็คือของพันปลาจับจับ เอ้ปลาจะดีเจ้าลุง ซ้ำเกือบแปะมาเถอะ ยังไม่เห็นนักตัวเลยเดี๋ยวเนี่ย เว้ย
เอาเงินเบิดเราบ่อยู่แก่จะขึ้นหลายแต่ตอนมาจอบมันเขาแอนตา
แต่
อยู่นี่
มึงบ่ได้หา
เรื่องตัวบักใหญ่ แกไปเบิดแล้วมันบอก แอนตามาถ่ายรูปนอนกึ่งลึงจริงหลิงอยู่
เอาเตากับข้าว มึงเก็บไปกินซะดีดิ
แอนแอนตามาถ่ายรูปตอนมันน้ำกันสิบกขึ้น หลายก็ด้วย ไม่ใช่เบิด ตัวบักใหญ่
มื้อนี้ ผมมาเป็นแผนกล้างปลาครับ เพราะว่าผมขี้ขลาด เห็นบ่เจมเจม
โอ้ยก็เอาไปเก็บมาเขาลงแล้ว
เฮ้ย
เบิ่งปลาเดี๋ยวมันผสมตะกี้กับเฮาอะนะ
ก็สมสีไปนั่นละเอาอยากอยู่เด้พูดถึงเลย เอายัง
กะละมัง ตัวนี้แหละที่พอกินเหรียญน้ำตายขายหมดเลย
โอเคครับปลา
ตายละตายละพอกันบัตรนี่แหละ
โตใส่งานอยู่ ก็คือเราพอมันก็ อยู่ในเรามันไก่เคียงกันกับดองเมื่อกี้มันก็มีปลา อันเดียวกันนี่แหละ สลิดกับปลาคออีกเช่นเคย
อย่าออกอย่าออกเขามายังไงนี่ ช่างนี่
โอเค ไงท้องสัตว์วะ
ไปเนี่ยตั้งไป
เป็นตัวเหนียวเด้อ ขอเลยสามตัว
ตอนนี้ซ้ำนี่ครับ เอารุ่นใส่ที่เขาเจ้าซื้อง่ายนะ อันนี้ไงแนวนี่อย่าบ่มีหลายหรอก
บ่มี
นั่นหรอ
ตัวไหนบ่มีบัดดิ
ต้องหลังไม่อย่างนี้ แล้วต้องสาได้ไหมเนาะ เรื่องผิดตรงไหนนี่
เดี๋ยวเด้อ ทำความสะอาด
เอกลักษณ์อนามัย
เพิ่มมูลค่า อิหยังล่ะเต๋า บ่ได้จ้อย บักเต๋า ปลามันหลายบ่อยู่หม่องน่ะ ปลามันหลายบ่หม่องน่ะ คือเก่า กูบ่เห็นจับปลาได้จักเทื่อ <laughs> ผมน่ะยิ่งเอียงกับบ่รู้คือกันครับ ยามใดยามนั้น สิไทยเอานั่นไม่ได้ปล่อยปลาเล่น เต่าไม่ได้รู้เต่า โอ้เสียสะท้อนแสงครับ จบเขาครับ
มันมวนๆแล้วพอแบบว่ามีบอกใครใจอยู่ในนี่
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง สวิงได้สั่น เฮ้ยละบดา ใส่ของไว้ใส่ของ เฮ้ย ตุตุกำ ตุกำ ปลาดุกคืออยู่ ห้อยห้อยห้อยตีนมองกันมองฮื้อขึ้นไปหมดไหม ทั้งสายมือ แมนแมนมองกันละแล้วเดี๋ยวกันแหละ ไปขอหาบักดานะตีสามรอบด้วย ไอ้ บักดาตัวเก่าตัวใหม่น่ะ รุดมือ อย่าพยศเด้คนเด้อ เอาดูเต่าเขาจะจับเดี๋ยวทุกคนเหรอโอ้ my gas ร้อย
บ่ได้ น่ะ
บนอย่างเดียว นี่อาที่บน
โว้ยเนาะโขดเด้โขดเด้เฮ้
อีพี่นี่ เอาหมวกก็เบิ่งด้วยล่ะ
มันเป็นจอบ
หมวกคือจวบแต่ขี่เราใส่ โอ้ย หัวแตก อยู่ชลบุรีนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีแล้ว มันลำบากทำไมเนี่ย
ไม่ต้องมาทนความลำบาก มาหน้าแม่เขาเหมือนปีนะ เฮ้ยพวกรู้ปะ ป่าจะเออ
ไม่เสียงเลย
โอ้พวกผมเป็นคนกรุงเทพ ผมก็เพิ่งลงมาวันนี้จับปลาได้เลยรู้ไหม โอ้
คนกรุงเทพ
เป็นครั้งแรก
คนกรุงเทพพูดอีสานได้ไหม
บ่ได้เด้
ห่วย
ข่อยบ่บ่เป็นเด้อ ลืมเลย
ไปไปไปปฏิเกิดไม่กินเหล้าไอ้เนี่ย
มันเดี๋ยวยังไปสู่เขาชีวิตเนี่ย ชีวิตห่าง
เราได้ได้ของเฮ้ยกูล่างไงล่างของอย่างกัน
มันไก่อะไรสกปรกเลย
ได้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 ของนั้นได้ยามกวนกู
โอ้นั่งกินเหล้าอยู่ชลบุรีก็ดีเด้อ
นี่มันบ่มันหรอก
ยังต้องผมมันลำบากลำบากจะปลาก็ไปเลยน้ำมู มือเป็นมือจะมือ เก่งเลย
ต้องไปบอกนะบอกว่าที่ไหน
เออ ใส่ได้ป่ะ
เออลองไปดิ
ไหลดิ ของมันน้อย
เออใส่มันเตรียมตำรวจ
นี่จะมาเก็บ ไปเอาไป
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแม่งเลยครับ เยี่ยม
นี่
มาลงเนี่ย
เดี๋ยวดอกค่อยๆลง น้ำมันบ่ไหลไปเลย
เยี่ยม
อย่างนั้น
วอแย่ง
จับออกจับออกก่อน
นี่คือทุกน้ำบ่วะ
มันบ่มีหรอก
งานด้วยนี่ ไอ้สามมือมันเข้าไปบวชด้วยนี่
ประตูยังไงดอก
แงปคอแงปคอแงนี่
โอ้ได้เก็บปลาสลิดไปวะดีเลยนี่ โอ้ยโอ้ย กระดาษกระบัก เออบอกง่ายไหม
กลับมาที่สโมสรของเฮา เฮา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  ครับมาเบิ่งผลประกอบการ เหมือนเดิมสลิดครับ ปลาช่อน พี่เซนนะครับ รับเสนอนะ
เราเราเรามาก่อนเรามาก่อน
ฮะ
เรามาก่อน
เราเราได้เติมเราเรา
ผลประกอบการสำหรับ วันนี้ สลิด อีกเส้นเคย
จับเล่นๆได้นี่
ออกแล้วออกแล้ว ขอแง้มเบิ่งช่อนสักหน่อยสิ ได้โบ ขายบอกคือครับ
จะมาจับมันเห็นหยัง เอาสิจับรวด
ขายอยากจัด เปล่ามันอยู่แต่ว่าขายขายอยากจัด
แบ่งใส่น้ำน้ำนี่ให้บ่ตายจับจับแบ่งแบ่ง จับ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการจัดจับไหนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวก่อน
อืมเอาบ่เนาะบ่เอาดอก
พี่ลี่จัดการนั่นนะพี่ลี่
ข้อแข็งข้อแข็งข้อแข็งกันโจข้อแข็งโจติดจบ
หวานเจี๊ยบ
โอ้จะมีแห้งเหนียวแบบนี้
ยายยายม้วน
เฮ้ย พ่อขาพ่อขาเพิ่นว่าอันนี้สามขีดว่าซั่น
ไม่รู้เล่น
จะได้สองโล ไปครับพ่อขามื้อนี้ไลฟ์สดขายของเนี่ย ขาเด้อป้า
โอ้ย
ทำมาหากินซะกันเนี่ยติ
อี อยู่หลังห้อง สองถุงมาสองใจด้วยครับไป เอาไปเลยบอล
เหลือสามเจ
จำมึงเลยบอล
โอ้ไม่ต้องเล่าอันนี้ ดูรูปๆเนี่ยขายมันมาเนี่ย
อ๋อ
ไปสิเราวันนี้ไป เฮ้ย ยังอีก พี่บ้านก็ได้ เว้ย
เสือแม่งอย่างเดียว
นี่ละมือเฮ็ดหยังไม่ได้แนวสิ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย เดี๋ยวมึงมึงมาแบบมา
ได้เลย มึงกินแล้วบ่ล่ะ เมื่อกินแล้วไว้ยัง
สามเดือนมันมันอยู่เท่านึง มันรออะไรขาหมูเนี่ย
มันในมูมองยังมองมันยังมีเสีย
ไปดิป่าไปไปไปช่างไป
ขี่เราค่ะอ๋อ ขี่เราพูดเลย
ไปตัวไปเลย
น่าพอแน่บอก
เอาตีตัวนี้สุดบ่
เดี๋ยวแต่
ตัวนี้สุดละไร
เออเอาจักรวย
ตัวเดียวแหละ ตัวนี้ตัวเดียวน่าจะโลกลัวอยู่ดอก
จะไป
เป็นณปัจจุบัน เช่นนั้น ดอกไม้
หาสวย
ไม่แจ้งความก็ได้แจ้งไหม่
นี แบบนี้
ตัวนั้นหรือเปล่าเต๋า
โอ้กัน
มันไงกัน
โอ้กันโอ้ใครมันจะยิง
เฮ้ย
ครับ
โอ้ยกูว่าตัวนี้ป่ะเต๋า นี่ไง
มันมีที่ไหนเนี่ย
มันไงหัวดิ
เป็นไหน
เอาเบิ่งเบิ่งก่อน
ไงหัวบักดิ
บ่กลัวบ่
บ่หูดิ
เอาตัวเก่าสั่น
นี่บักนี่
ได้อ่านหรอ
ทำแค่คือ
ปลาถือ
นี่สองอันนี่บ่รู้
ตอนนี้มีแต่ไข่อยู่
ฮะ
สีลอกไปกระลอกอยู่จานบ่ถึงที่ไหนคือที่ไหน
ไม่มีปูกับไข่หรอก ไข่
นี่
ที่ตรงไหนวะ
มึงสิคอบ่
เออ
อันนี้หัวบนก้อนเนี่ย
อยู่อยู่ข้างๆซ้ายอันน่ะ
ก่อนว่า ว่าเออพอดีฟังก่อนอยู่นี่กันเลย
ไปสั่งสั่งสั่ง
เออ
สั่งขายด้วย
ทำไผ
ผมว่างบนขันหน้า
เออพุ่มบ้าง
ขันหน้าวันนี่บ่เขียนเขาเลยนี่ตรงหน้าวันนะมันบ่
อันทานุยตรงหน้าบ้านเนาะทำแค่นี้
อืม บ่แค่นที่ยัง
บอรุดโลนะ
เออ
นัทวุฒิว่า
เออบ่แค่นบ่แค่น
เอออ่านว่านัทวุฒิพบบ้างแม่นบ่
คิดว่าบ่แค่นล่ะแค่น
เออ
อ่ะดิหนึ่งโลพอดี
เอาเขียนเขาเขียนก่อนเขียนก่อนก่อนไม่เขียน
โอนเด้อ คุยเงินสดเด้
โอเคสวัสดี เดทู สองมือคือเก่า
ด่าไป
กะว่าสิมือเดียวแล้วกะบ่คือเก่าเนาะ มือที่สองสำหรับการ เก็บปลา น้องนี่นะครับผม น้องน้อยๆนี่แหละแต่ว่าก็ใช้เวลาอยู่จักหน่อย ไปครับตัวจวบครับ ตัวตุกรรม
วันนี้เข้ามากันสี่คน
อ้ายมาสี่คน กับจำลองครับ ทีมงานทีมงานหมู่บ้านหายครับผม เมาเหล้ากันไปเลย <laughs> เอาเบิ่งกันว่าสิเก็บปลาวันนี้ ได้ หลายส่ำใดนะครับผม ติดตามรับชมฮะ ในขณะที่ข้างล่างกำลัง เก็บปลากันอยู่สองเถ่าเพิ่นนะครับผม ขออนุญาตกันครับเมื่อยเมื่อย เมื่อยเหล่า นี่คือเราเก็บปลาขึ้นมา ล้างรอบแรกนะครับผม อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดปานใดนี่คือปลาช่อน ก็ยังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ มี ปลาเข็งซะส่วนใหญ่มื้อนี้แล้วก็สลิด รู้สึกว่าเมื่อวานจะเอาขึ้นไปหลายแล้วก็เลยบ่เห็นมั้งครับมื้อนี้เดี๋ยวมาตามเบิ่งกันต่อว่ามันจะเหลือหลายขนาดใด เป็นจั่งใดมันเหลือเยอะบ่ตุกรรม เหลือหลายบ่ ไม่ได้ผมลุยกันสองคนเพิ่นครับส่วนผมแผนกล้างปลา ตัวจวบ เอ๊ะกล้องดีเด้เพิ่น สองเฒ่าเพิ่นพากันงุมปลา สองวัยรุ่น ผลประกอบการมื้อนี้ก็บ่หลาย
บัง
ปานใด
เงินบาทที่กี่กัน
มีปลาคออยู่ในถังนั้นด้วย
เออเก้าบาท
เดี๋ยวขอไปเบิ่งโอ้อยู่แต่อันนี้ตัวหนึง
ครับ
ภาษาผู้ดีบ่
เออ
ปลาสลิดปลาสลิด
สี่หกตัวนี่ล่ะ
หกมันวะ
หกตัวมันอยู่นักกว่านั้นอีกเนี่ย
บอกแล้วมันหกตัว มาครับมาเบิ่งตัวนี้กัน จอขึ้นมาเบิ่งก่อนเด้อ
อันเพิ่นเสียน่ะเจ็ดเดียว
เบิ่งมือ
ลดราคาให้
เบิ่งมือครับก่อนนะ
แต่ได้อยู่ได้อยู่เรียนอายุมา
แบบ
เก่งแม่นะ
ใหญ่แฮง
กี่เนาะ
โคตรอ้วนอ้วนตับไปตัวนี้
ใครใครใคร
ไป
ว่าตามกันครับ
อันนี้คือร่วมกับเมื่อวานนำยังบ่ค่อยได้ขายปานใด เห็ดตาพะแวพะแวอยู่นี่เห็นบ่ แต่ประมาณนี้ ครับผมสำหรับน้องนี้เดี๋ยวเบิ่งกันว่าสิมีกำไรส่ำใด นะครับตัวปลาหกระบาดเทียเนี่ย
รุ่นไหน
ขายปลาบัดนี้ลูกค้าก็น่าเก่าอีกแล้ว
สามตัวโลเนี่ยมัน
ซื้อสิเนาะ
ฮะ
ยังได้กินดอนสามตัวโลเนี่ยมันเออ
สามตัวโลรุ่นนี้บ่
เอาสามตัวโล
รุ่นนี้บ่
ร้อยหนึ่ง
นี่บ่สามตัวโล
โอ้มันมาใส่เรียก
ฮะ ใช่เล็กนี่
ไปแล้ว
ใช่เล็กบ่
ทำงานเนี่ยทำงานเนี่ย
ใช่ไหน ใช่นี่บ่
ทางงานตักอยู่
มาครับเฮามาสรุปผลสำหรับสระหนองนี้กันเฮาเหมามา กะตามที่บอกไปคือห้าร้อยบาทเนาะในนี้ผมขออธิบายก่อนสระหนองนี้นะครับมันอยู่ติดกันกับสระหนอง สองพัน บาทที่เฮาเพิ่งเหมาไปในคลิปที่แล้วนะครับผมซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันเฮาก็เลยเหมารวมมาในราคา สองพันห้าร้อย บาทก็คือสระหนองเล็กนี่ห้าร้อยบาทแล้วก็สระหนองใหญ่นั่น สองพัน บาทซึ่งประเภทปลาก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยสลิดส่วนหลายแล้วก็ปลาค่อเก่าที่มันค้างบ่ออยู่แล้ว สามสี่ ปีเพราะว่ามันบ่ได้สูบเนาะนั่นแหละก็จะเป็นปลาประเภทเดียวกันเลยนะฮะก็เท่ากับว่าสระหนองนี้เฮาบ่ได้ลงทุนในการที่จะจ่ายเงินเหมาสระเพิ่มเพราะว่าเฮาจ่ายเงินไปแล้วในรอบนั้นเนาะเฮาก็จะมาไล่คิดแค่ ค่าน้ำมันแล้วก็ค่าเครื่องดื่มที่เฮาเสียไปคือเฮาลงทุนไปในการซื้อน้ำมันก็คือสองร้อยบาทแล้วก็ค่าน้ำไอ้ ค่าน้ำมันคนค่าเครื่องดื่มนั่นแหละอีกสองร้อยกว่าบาทก็ตีเบ็ดเสร็จเป็นกลมๆห้าร้อยบาทนะครับผมส่วนในการขายปลาเฮาได้เท่าใดเฮาได้มา หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็หักไปเลยกลมๆห้าร้อยบาทเฮาจะเหลือกำไร หนึ่งพัน ถ้วนนะครับผมสำหรับสระหนองนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ในการที่เฮาลงทุนลงแรงไปนะครับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะบ่ได้เก็บฟุตมาหลายแล้วก็ผมก็บ่ได้ลงไปถ่ายเองพร้อมสำหรับคลิปนี้ก็เลยได้ฟุตออกมาบ่หลายปานใดนะครับผมก็คงจะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องทางหน้าจอเพียงส่ำนี้พบพ้อกันใหม่ อี พี หน้าพวกเราจะไป ทำอะไรตามล่าอะไรเฮ็ดกิจกรรมหยังก็ฝากติดตามนำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สโมสรฮ่มดู่ยูไนเต็ด YouTube Facebook TikTok ชื่อเดียวกันหมดเลยครับผม ฝากเข้าไปกดติดตามนำด้วยครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวีดัสและก็สวัสดี พี่น้องทุกคู่ทุกคนสวัสดีครับ